แม่แววกับยาตา
เลยดีเลย ขอบคุณครับขอบคุณนะ ขอบคุณครับอันนี้ใครฝากมา
ยาตา
แม่ยาตาฝากมาโอเคครับ เอ้ย ใช่ใช่ใช่ รู้แล้วใครฝากมา แม่แบว
แม่แววเออ
จับมือด้วยครับ
เออ
อะไรล่ะมันระแวงอะไรล่ะ
หลอนไปหมดละ หลอนไปหมดแล้วปะโนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณแม่แววกับยาตานะจ๊ะ
อะไรล่ะ ระแวงไปหมด อุ้ยมีเสียงแพะด้วย ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับคุณแม่ครับ มาจากไหนจ๊ะ หนองหานอืม มีหนองบวกหนองคูนหนองลบไหมนะ
บวกลบคูณหาร
ขอบคุณครับ
อืม
ขอบคุณครับ จ้ะขอบคุณครับแม่ ขอบคุณครับ อ่า ดีว่าได้อยู่ในห้างนะ ไม่ค่อยร้อนนะ
เขาไม่เยี่ยมหนูหรอกลูก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เขาไม่เยี่ยมหนูหรอกลูก
รองเท้ารองเท้าหายหมดแล้ว
เออ หนูเอากระเป๋ามางี้ลูก
ถอดทิ้งหมดรองเท้าขอบคุณครับ
อืมเดี๋ยวเขาจะชนนะ
โอเคจ้าขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับแม่ นั่นแหละรองเท้าก็ถอด ขอบคุณครับถ่ายก่อนไหมถ่ายก่อนไหมถ่ายทีมก่อนไหมอ่ามามา อ่า นั่นแหละ จับมือนะอย่าดึงขนไม่เอา
สักครู่นะแม่นะแป๊บหนึ่งนะคะ
อ่า
พี่บ่าวพี่บ่าวฝาก
เส้นละร้อยเป็นไรขอบคุณครับ
ฝากฝากขึ้นให้หมดเลยอ่ะ อ่า
ขอบคุณครับแม่
ฝากให้แฟนขึ้นด้วยแบ่งกันแบ่งกันแบ่ง
เออโอเค ขอบคุณมากครับแม่
ฝากนะคะฝากพี่บ่าวขึ้นกุหลาบให้นะ ไม่เป็นไรเขาผัดกันได้
มามามา ได้ครับถ่ายหมูที่เอายืนเรียงกันไปเลย
ฝากกุหลาบให้ ของพี่แอมนะคะของพี่หนุ่งหนิงนะคะของอื
โอ้โหมีตั้งสี่คน นะ ขอบคุณครับ
มแม่ทองพรนะคะแม่สนธยานะคะฝากให้พี่บ่าวกับแฟนมอบให้นะคะเพราะเขาเข้ามาใกล้ๆ
คนถ่ายอยู่ไหนแล้วเขาก็อยู่ห้องน้ำมาดิ ขอบคุณครับอ่ะ นี่นะ นี่สี่คนจะขนาดนี้นะ
ของแม่แต๋วนะคะขึ้นมาลัยแล้วนะ
อ่าสี่คนจะขนาดนี้เอาละเอาละ นี่นี่โอเค อย่าให้รู้ลุกไม่ขึ้นนะ โอเค นั่นนะ ดึงดึงอ้าดึงดึงแหม มีแผนมีแผน
ส่วนค่าแก้รอแม่แม่แจ้งมาหน้าไลฟ์ได้เลยนะจ๊ะเลขบัญชีหนูปักหมุดไว้แล้วนะจ๊ะโอนได้ตามเลขบัญชีที่แม่อัธยาพิมพ์ให้นะคะ
ขอบคุณครับ อ่ะมือหมามาได้เลยครับขอบคุณครับ จับมือด้วย ขอบคุณครับครับ
คือเลขบัญชีของอาปานะจ๊ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
อ่าพี่บ่าวมอบให้แล้วนะจ๊ะ กุหลาบพี่นัน
ขอบคุณครับ
มีกุหลาบห้าร้อยไหม เอ้ยกุหลาบห้าร้อยของพี่นันของพี่นันพี่นัน กุหลาบพี่นันนะคะเดี๋ยวให้
บ้านพี่ขาดคนหุง
ให้พี่ลินมอบนะคะ
อยาก เป็นคนช่วยหุง พ่อแม่ตั้งแก่ตั้งเฒ่าขาดคนหุงข้าวที่บ้านเลยยุ่ง พี่เองก็งานหนักลุงทุกวันที่ยุ่งขาดคนปลอบใจ คุณแม่ท่านเคยบอกเล่า อยากให้เจ้ามาเป็น
แม่สุทธินีแก้รอสองร้อยค่ะ ขอบคุณนะคะ มาลัยนะคะ ดูแถวมาลัย แถวพ่อมาลัยนะคะ อันนี้น้ำหนูใช่ไหม
คุณครับ มีลูกชายจะส่งไปเรียนเป็นนายทหารหากมีลูกสาวจะให้เรียนพยาบาลเมื่อเจ็บป่วยท่านจะได้มาช่วยรักษา บ้านพี่ขาดคนหุงข้าว อยากให้เจ้ามาช่วยช่วยหา พี่จะเป็นฝ่ายขาดทุนจะใช้นามสกุลโดยไม่คิดคุณค่า มารักพี่เถิดแม่ยอดชีวา มาสิมาเป็นทองแผ่นเดียวกัน ขอบคุณครับ แม่ขโมยของหนูไปแล้ว ขอบคุณครับ มาสิมา มาสิมา มาสิขวัญตา มาเป็นแม่บ้าน หากมีลูกชายจะส่งไปเรียนเป็นนายทหารหากมีลูกสาวจะให้เรียนพยาบาลเมื่อเจ็บป่วยท่านจะได้มาช่วยรักษา บ้านพี่ขาดคนหุงข้าวอยากให้เจ้ามาช่วยช่วยหา พี่จะเป็นฝ่ายขาดทุนจะใช้นามสกุลโดยไม่คิดคุณค่า มารักพี่เธอแม่ยอดชีวา มาสิมาเป็นทองแผ่นเดียวกัน ขอบคุณครับ ไปต่อเลยจ้า